FujiFujisaki ครับ จงเปลี่ยนก่อนที่คุณจะถูกเปลี่ยน วันนี้มาแปลกๆใช่ไหมครับ จงเปลี่ยนและอะไรจงเปลี่ยน และอะไรคือก่อนที่จะถูกเปลี่ยน คุณจะถูกเปลี่ยนอะไรเหรอ งานเดียวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังครับอ่ะสมมุติว่าฟันผุก็ได้ คุณบางคนฟันผุแล้วถ้าคุณไม่ไปคุณจะเป็นไงครับ ในที่สุดคุณจะหลอ คุณจะถูกเปลี่ยนครับ คุณจะถูกถอน การบ้านเหมือนกันครับเพื่อนๆน้องๆคนที่ให้การบ้านมาคุณครูให้การบ้านมาคุณไม่ยอมทำการบ้านแล้วหลังจากที่เปิดเทอมคุณก็ต้องทำอยู่ดีแล้วถ้าคุณไม่ทำคุณจะถูกเปลี่ยนอย่างไรนะฮะเข้าใจใช่ไหมครับคุณครูจะทำไงคุณอาจจะเพี้ยกับคุณหรือเปล่าสมัยนี้อาจจะไม่มีเพี้ยเนาะมีอะไรอีกว่ายน้ำก็เหมือนกันเนาะเรียนหนังสือก็เหมือนกันฟันผุก็เหมือนกันเรื่องเงินก็เหมือนกันเรื่องเงินก็เหมือนกันครับคุณรู้ไหมครับว่าถ้าหลังเกษียณนะฮะวัย60ถึง80คุณมีอายุ20ปีคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณต้องการใช้เงินเดือนละ 20,000 คุณจะต้องมีเงินเก็บถึง5ล้านเลยนะและคนที่ต้องการใช้เดือนละ 30,000 เป็นเวลา20ปีคุณต้องมีถึง7ล้านเลยนะถามว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนแปลงโดยการเก็บเงินบ้างหรือยังครับไม่งั้นคุณจะถูกเปลี่ยนเลยนะครับจงเปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสนุกและได้ความรู้ไหมครับผมมีคลิปฟรีอีก2คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับตอนที่1ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับเพื่อนๆเราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จแต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับอยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้อยากเปิดบริษัทอยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับและคลิปที่2เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเรามีสิ่งที่ชอบถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับมันอยู่ในคลิปนี้ครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน Line แอดนะครับที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน QR Code มาตรงนี้ครับอย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้วอย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน Line ไม่ใช่ใน Facebook นะครับเพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับผมจะให้คลิปฟรี2คลิปครับเจอกันใน Line และเป็นเพื่อนกันนะครับ